ก็เพราะว่าแก๊ส
ฮัลโหลลูก แก๊สหมดเหรอ
แก๊สมันหมดครับ โอ้ย สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็จะนำสาระความรู้มาฝากพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นตามครัวเรือนหรือว่าตามโรงงานเนาะครับพี่น้อง หรือว่าไปเฮ็ดงานจังซี่แหม ที่เพิ่นใช้แก๊สปิกนิกเนาะครับ นี่ครับ แก๊สปิกนิกของเฮาครับนี่ ที่ว่าใช้แบบง่ายกะทัดรัดเนาะครับเนาะ เป็นหยังแก๊สน่ะ มันจั่งเร่งบ่ขึ้นครับ ก็เพราะว่าแก๊ส
ฮัลโหลลูก แก๊สหมดเหรอ
แก๊สมันหมดครับ โอ้ย มันบ่แม่นแก๊สหมดครับ เพราะว่าสาเหตุอีหลีของมันก็คือ นี่ครับ มันจะเป็นในหัวเนาะครับ หัวมันตันครับผม มา
ผมจะมาสอนวิธีแก้ครับผม
ไปเบิ่งกันเลยครับ เอาละครับผม มาเบิ่งวิธีแก้ครับ อุปกรณ์ก็มีนี่ครับ เป็นลวดเนาะครับเนาะ บ่แม่นลวดเลย สายไฟเนี่ยน้อยๆครับผม วิธีแก้สาเหตุก็คืออยู่นี่ครับ เฮาหมุนบัวออกมาเนาะ อันนี้ก็เอิ้นบัวเนาะ หมุนบัวออกมาครับนี่ เอาออกมา ยกออกครับ นี่ครับ มาเบิ่งใกล้ๆนี่ครับ นี่สาเหตุที่มันเป็น มันเพราะตัวนี้ครับ ที่มันเร่งบ่ขึ้นครับ เบิ่งพวกขี้สนอกสนิมหยัง น้ำมัน น้ำมูลน้ำมันเนาะครับ มันสิมาอัดฮูแก๊สอยู่ เอามือตวยออกครับ นี่ บาดนี้มันจะเป็นฮูแก๊สน้อยๆครับ อยู่ตรงกลางนี่ครับ นี่ครับ นี่คือวิธีแก้เนาะครับเนาะ ว่าเป็นหยังแก๊สเฮาเติมมาใหม่ๆ เป็นหยังมันคือเร่งบ่ขึ้น นี่แหละครับ คือวิธีแก้ของแก๊สปิกนิกนะครับ ที่มันตัน หัวมันตัน ว่าเป็นหยังเฮาเร่งบ่ค่อยขึ้น เติมแก๊สใหม่ๆอะครับ บ่แม่นว่าแก๊สหมดครับ นี่แหละครับ คิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย